ตลาดสดพระรามสี่ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มไฟลายสูตรเข้มข้น Elegant Series ธัญพืชตราไร่ทิพย์
นี่เลยค่ะ ร้านนี้อีกหนึ่งร้าน ร้านข้าวต้มเป็ดเจ้าเก่าของเฮียอ้วน ต้องมาเลยนะบอกว่าขายดิบขายดีมากพี่หนูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เลยข้าวต้มเป็ด คือทุกอย่างที่ร้านจะเป็นเป็ดทั้งหมด
ใช่ค่ะ
มีทุกส่วนส่วนไหนบ้างคะ
<laughs> ไส้เป็ดไส้แก้วน่องเป็ดพะโล้
มาเป็นน่องตุ๋นอย่างนี้เลย
ใช่เลยค่ะแล้วก็ปากเป็ด
เราจะเห็นส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแบบปากเป็ดทอดปากเป็ดย่างอะไรอย่างนี้
ทอด ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ปากต้มใช่ดั้งเดิม
แต่ถ้ามานี่เขาบอกต้มอร่อยกว่าอีกเหรอคะ
อร่อยอร่อยกว่าอร่อยกว่าเยอะเลยค่ะ
แม้กระทั่งเจ้าของร้านเองบอกยังไม่กล้าทานเลยเพราะว่าปกติอะปากเป็ดต้มคือหายากแล้วก็
<laughs> ใช่ใช่ มันแล้วก็จะแพงหน่อยใช่ใช่
แพงแล้วก็ไม่กล้าทาน
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีขาเป็ดปีกเป็ดเลือดเป็ด
เลือดเป็ดหนูชอบ
เลือดเป็ดเราจะเป็นอย่างนี้เนาะเราของเราจะเป็นแบบนี้จะไม่ได้เป็นพะโล้
อ๋อ
จะเป็นแบบน้ำใสนะเนื้อเป็ดล้วนทำเป็นเกาเหลาก็ได้ค่ะหรือว่าข้าวต้มเป็ดที่ว่าทุกคนมาทานก็จะต้องทานอันนี้ใช่ค่ะเนื้อเป็ดรวมเครื่องใน
ค่ะ ใส่อันนั้น ค่ะ
ค่ะ
อ๋อโอเค
อันนี้ก็เป็นข้าวต้มเป็ดเหมือนกัน
แล้วมาที่ร้านส่วนใหญ่เนี่ยถ้าปกติเวลาขับมาตอนเช้าเราจะเห็นเหมือนร้านเปิดนะแต่ยังไม่ขาย
อือฮึ อย่างค่ะประมาณถ้าเสร็จจริงๆก็คือเที่ยง เที่ยงเปิดถึง5 ทุ่มค่ะ
จริงๆอะถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยคือย่านนี้จะคึกคักกลางคืนถูกไหมคะ
ถูกต้องเด็กๆวัยรุ่นเดี๋ยวนี้จะมากันเยอะแหละเริ่มจะแบบว่าเออร้านนู้นตรงนี้ก็จะไล่ทานไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทานต่อๆกันมาซึ่งจริงๆร้านของเฮียอ้วนเองนี่คือเป็ดอ้วนเจ้าเก่าเนี่ย
ใช่ จ้ะ
ขายกี่ปีแล้วคะ
เออน่าจะถ้ารุ่นของป้าแฟนนะคะก็จะน่าจะเหยียบ60 ปีได้
พี่หนูนี่เป็นสะใภ้
ใช่ค่ะ
เข้ามาถึงปุ๊บเราก็มาช่วยขายเลย
มาใช่ค่ะมาช่วยค่ะมาช่วยแต่ตอนนั้นก็คือจะแฟนทำกับแม่แฟนทำแหละป้าเขาจะเสียแล้ว
อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะ คือพี่หนูมาไม่ทันป้า
ก็คือแฟนพี่เนี่ยทำต่อรุ่นมา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็เป็นรุ่นที่สอง
ใช่ค่ะรุ่นที่สองค่ะ
ใช่ไหมคะ ของเด็ดของดีของที่ร้านอย่างที่บอกไปมีไส้มีนู่นนี่นั่นเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปล้วงหน่อย
ใช่ ใช่ ได้เลยค่ะได้ได้
ล้วงเคล็ดลับนิดนึงทำยังไงให้แบบว่าร้านมันเป็นตำนานอยู่มาถึง60
ได้ค่ะ
ปีขนาดนี้เนาะ
ได้
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำแตง
ต้มใส่หม้ออย่างนี้ไว้เลย
ใช่ใช่ถูกต้อง
จริงๆมันเหมือนข้าวต้มเครื่องหรืออย่างนี้เนาะเรียกข้าวต้มเครื่องเนาะ
ค่ะใช่ใช่ใช่เดี๋ยวอันนี้ข้าวต้มเป็ดก็จะเป็นข้าวต้มเป็ดเนื้อล้วนแล้วก็จะใส่เข้าไปเป็นข้าวต้มเนี่ยแหละค่ะ
นี่ใส่ใบเตยด้วย
หม้อดินใช่ใช่ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มน้ำจิ้มที่นี่ขาดไม่ได้เลยนะ
เป็นน้ำจิ้มต้องเป็นเต้าเจี้ยว
ไม่ใช่น้ำจิ้มเป็ดที่ว่าถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าถ้าลืมเอาให้นี่โกรธ
ไม่ใช่ เราต้องทานคู่กันแบบนี้
ใช่ค่ะ
เมนูที่ขายดีคือข้าวต้มเป็ดนี่แหละ
ใช่ค่ะข้าวต้มเป็ด
เขาบอกขายตั้งแต่ชามละเท่าไหร่นะคะ
สลึงน่าจะเริ่มจากนั้น
สลึงเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเริ่มจากตอนแรกยังไม่มีร้านสองฝั่งนี่นะขายตรงซอยนี้
อือหือ
นี่แหละค่ะ
หอมจุงเบยกระเทียมเจียวก็หอมด้วยเค็มๆนี่ยังไม่ได้ลองน้ำจิ้มนะคะ
ใช่กระเทียมเจียวที่นี่เจียวเองค่ะ จ้ะ
อร่อย
ต้องกินกับน้ำจิ้ม ได้ไหม
อร่อยจริงน้ำจิ้มนี่คือแบบอยากรู้ก็ลองมาชิมกันเองคุณผู้ชม
<laughs> ได้ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ชิมแล้วอาจจะมันมีความเปรี้ยวกำลังดีมันไม่ได้เปรี้ยวปรี๊ดปราด
นอกจากข้าวต้มเป็ดและสารพัดเมนูเป็ด แยกชิ้นส่วนแล้ว อีกเมนูเด็ดที่ทุกโต๊ะต้องสั่ง นั่นก็คือ กระเพราไส้เป็ด หรือกระเพราไส้แก้ว เมนูง่ายๆทำเร็วทำไว เรียกว่าถ้าจะล้วงสูตรก็ห้ามกระพริบตา เดี๋ยวจะพลาดได้นะ จะบอกให้
เวลาทำกะเพราพี่ปรุงอย่างนี้เหรอคะ
ปรุงในนี้เลยค่ะด้วยความรวดเร็วแล้วก็
พริกน้ำตาลน้ำมันหอย
ใช่แล้ว
ใส่พริกเผาด้วยนิดนึง
นี่เลย
ตามด้วยนี่เลยค่ะซีอิ๊วดำฉลากส้ม
ใช่ค่ะนิดหน่อยให้มี
ตราเด็กสมบูรณ์
แล้วก็ขาวนิดนึง
ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ลงไปนะคะอ่ะฝาเขียวก็ใส่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เสร็จปั๊บตั้งเตาให้ร้อนน้ำมันลงนิดนึงโอเคลุย
ใช่
โอ้ ซึ่งจริงๆไอตัวกะเพราเป็ดเนี่ยสามารถใส่ส่วนไหนก็ได้
ใช่ใช่ใช่แต่ที่สำคัญลูกค้าสั่งส่วนมากก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ไส้
กะเพราไส้เป็ดแล้วก็เนื้อเป็ด เนี่ยค่ะ
นี่ขายตั้งแต่สมัยก่อนร้านยังไม่ได้ใหญ่เท่าทุกวันนี้
ยังค่ะขายแค่ตรงซอยนี้เองค่ะ
หมายถึงตรอกที่เรายืนอยู่เนี่ยเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
ยังไม่มีร้านที่ให้เก้าอี้นั่งแบบใหญ่โตเหมือนทุกวันนี้
ยัง ก็ถูกต้องค่ะ นี่แหละค่ะแค่นี้
เสร็จแล้วเรียบร้อย
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณได้สุขใจ
ตอนนี้เท่าไหร่คะ
100
100 บาทจัดเต็มไปเลยทั้งไส้แก้วแล้วก็เนื้อเป็ด
ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่
นี่คือป้ายร้านอันเดิมใช่ไหมคะก็จะเป็น
ถูกต้องค่ะป้ายเดิมตั้งแต่แรกเลยค่ะ
ทำเป็นตัวโค้งแบบนี้
ใช่ค่ะ
และรูปของ
อากงกับป๋าแฟน
ค่ะก็คืออากง
ค่ะ กับป๋าแฟนเนี่ยทำด้วยกันพร้อมกัน
เป็นผู้บุกเบิกร้านนี้คนที่อยู่หน้าเมนูนี่คือ
บุกเบิกใช่ค่ะคือ แม่แฟนแม่เสียแล้วเหมือนกัน
ก็เลยรูปไว้ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
เราเป็นสัญลักษณ์
ความเก่าแก่ของร้านเป็ดอ้วนตั้งแต่สมัยของอากงยังมีให้เห็นอยู่ค่ะ ทั้งโต๊ะเก้าอี้ ที่พี่หนูยังใช้งานอยู่จวบจนทุกวันนี้ล่ะค่ะ
ความเก่าแก่ของที่ร้านยังมีให้เห็นอยู่นะคะให้หวนคิดถึงวันวานตั้งแต่สมัยเตี่ยก็นี่เลยโต๊ะเก้าอี้อะไรอย่างนี้ยังเป็นของดั้งเดิม
<laughs> โต๊ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือเขาจะมีคนมาซ่อมแซมบ้างส่วนมากจะซ่อมเป็นตัวเหล็กมากกว่า
อ๋อ
อันนี้ก็ค่ะอันนี้ก็เป็นจาก
จากนี่คะ จากของที่บ้านอันเดิม
ใช่ใช่ตั้งแต่แรกๆเลยอะค่ะใช่ค่ะ
แล้วเฮียอ้วนก็คือ
ร้านเป็ดอ้วน
เป็ดอ้วนนี่คือ
ค่ะ เป็ดขายเป็ดเป็ดตัวอ้วนๆ
ก็เลยชื่อว่าเป็ดอ้วน
แม่ก็บอกว่าอย่างนี้เอาง่าย
แล้วเวลาเราเรียกเราเข้าใจว่าร้านของเฮียอ้วน
ๆใช่บางคนคิดว่าใครชื่ออ้วนใช่ใช่ไม่ใช่
เจ้าของร้านชื่ออ้วนใช่ ไม่เกี่ยวเลย
ค่ะ
คือเป็ดอ้วนนะคะ
เป็ดแบบว่าตัวอ้วนๆที่เอามาขายเป็ดอ้วนๆอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้เปิดดูเข้าไปข้างในเมนูก็คือมีหลากหลายแนะนำเลยคือข้าวต้มเป็ดคุณต้องทาน
ใช่ค่ะ
อื่นๆใดก็คือกระเพราเป็ดราดข้าวก็ยังได้เกาเหลาไส้เป็ดผัดผักราดข้าวคือมาร้านนี้คุณเริ่มจาก40 บาทเมื่อกี้เห็นแล้วข้าวไข่เจียว 40นอกนั้น50
ใช่
บาทหลังจากนั้นคือทานได้เกือบทุกอย่างเป็ดหลายๆเมนูนี่ 50 บาท60
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บาทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
หมูบะช่อก็มี
ใช่ค่ะ
ใครอยากทานหมูได้กระเพาะหมูไส้หมูพะโล้อย่างเงี้ยมีหมดนี่เราขึ้นราคากับเขาบ้างไหมอ่ะ
ยังไม่ได้ขึ้น
ไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนี่ดูจากราคาในเมนูก็คือแบบ40 50อยู่แค่นี้50 บาท60
ใช่ค่ะ
บาทซะส่วนใหญ่
เกาเหลาก็จะอยู่ที่60
ใช่ไหม
ค่ะ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้าเอชาเอชาเรามีเรื่องราวมากมาย
ถ้ามาเป็นกับก็คือเต็มโต๊ะแบบนี้เลยนะคะเรียกว่าจัดเต็มมากจริงๆมีทุกอย่างอย่างที่บอกไปมีปลามีเป็ด มีหมูมีไส้มีเลือดมีเต้าหู้มีจับฉ่ายมีกระเพาะคือมีทุกอย่างจริงๆถ้ามาใครชอบทานข้าวต้ม
ค่ะ
หนูอยากชิมเนื้อเป็ด นี่เลย นี่เป็ดพะโล้ค่ะ แล้วจิ้มน้ำจิ้มอันนี้คือทุกอย่าง เป็ดพะโล้ดีมากเลย อร่อยมากคือจะบอกว่าจริงๆมาวันนี้ก็ชิลเพราะว่าตามทางตรงนี้ก็คือจะนั่งได้
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนพี่หนูบอกว่า สองฝั่งเลย
แล้วฝั่งวัด ฝั่งวัด
กำแพงวัดฝั่งนู้นที่เป็นทางเท้าเดินนี่คือแบบโอ้โหโต๊ะนั่งกันแบบเรียงรายเลยย่านเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
มาทีเดียวก็คือทานได้เต็มอิ่ม
ค่ะ
เรียกว่ามาย่านนี้ล้างท้องมาเลยนะคะ ไม่งั้นแค่ร้านเป็ดร้านเดียวก็จุกแล้ว ช่วงหน้าชมพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่แบบฟังแล้วเพลิดเพลิน และแบ่งท้องไว้กินเมนูไข่ระดับโลก เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหาร ทางเราขอมอบซีอิ๊วดำฉลากส้มตราเด็กสมบูรณ์ มั่นใจในคุณภาพอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า 72 ปี ซีอิ๊วดำฉลากส้ม ต้องเด็กสมบูรณ์เท่านั้น น้ำพริกเผาตราเด็กสมบูรณ์
ที่นี่เป็นที่เคยอยู่อาศัยสมัยบวชเป็นพระของพระภิกษุผู้หรือว่าของสุนทรภู่มีข้าวของเครื่องใช้ของท่านเก็บเอาไว้มากมายหลายรายการเลยทีเดียวนี่คือที่เก็บน้ำดื่มสมัยโบราณไม่มีตู้เย็นไม่มีพลาสติกคล้ายๆเหมือนสักกระเบืออันนี้ไม่ใช่นะญาติโยมนะอันนี้เป็นเครื่องบดยาสมุนไพรโบราณ เป็นห้องนอนหรือว่าเป็นกุฏิที่พักของท่านจริงๆเป็นเตียงขนาดตรงตามวินัยบัญญัติแล้วยังมีกระดานชนวนที่ท่านใช้สอนโครงฉันกลับก่อนแล้วก็มีตู้เก็บคัมภีร์โบราณอายุเกือบ200 ปี
กับเมนูชื่อ ดังนี่เลยค่ะไข่เจียวปูดูซะก่อนไข่สดๆกับปูเนื้อแน่นๆอย่างนี้ ตลาดสดพระรามสี่